สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับแม็กซ่า เป็นวิธีขายของสีโจตันนะฮะสีทาบ้าน เรามาพบกับสินค้าตัวแรกนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าไฮชิลกึ่งเงานะครับ วันนี้จะจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,200 บาท ราคาปกติอยู่ที่ 1,290 บาทนะฮะ ตัวนี้เป็นสีทาสำหรับภายนอกป้องกันเชื้อราและ UV ได้ดีมากนะฮะ เรามาตัวที่ 2 นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าโจต้าชิล AF กึ่งเงานะฮะ ราคาโปรโมชั่นในวันนี้นะฮะ 1,790 บาทนะฮะ จากราคาปกติ 1,890 บาทนะฮะ ตัวนี้ป้องกันคราบน้ำได้ดีเยี่ยมนะครับ และป้องกันแสง UV ครับ มาตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้ชื่อว่าโจต้าชิลเฟกนะครับ ราคาโปรโมชั่นพิเศษในวันนี้ 1,890 บาทนะครับ จากราคาปกติ 1,990 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มยืดหยุ่น ป้องกันรอยแตกร้าวแตกลายงานนะครับ มาพบกับตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าโจต้าชิลเอ็กตรีมนะฮะ ราคาโปรโมชั่นในวันนี้ 2,000 บาทนะครับ จากราคาปกติ 2,090 บาทนะครับ ตัวนี้จะป้องกัน UV และก็คราบน้ำและป้องกันเชื้อราได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ สีโจตันของเรามีเฉดสีให้เลือกอีกมากมายนะครับ มากกว่า 10,000 สีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจติดต่อกับทางเราได้นะครับ กดไปทางเพจ Facebook ของสหไพบูลย์นะครับ สหไพบูลย์ ทุกเรื่องบ้านเรามีคำตอบครับครับ สวัสดีครับ